พี่บุ๊คขอนำคลิปดวงรายวันนะคะ ที่อัดไว้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ โดยเรียงตามคนวันเกิดนะคะ เริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ไล่ไปจนถึงวันเสาร์นะคะ รับชมกันได้เกิดวันอาทิตย์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ
คนค่ะ
โอ้โห คนเกิดวันอาทิตย์คะต้องบอกว่าวันนี้นะคะจะเป็นวันที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ความรักนี่โดดเด่นมากเลยนะคะ รักถ้าเป็นคนโสดนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณสวยเลือกได้หล่อเลือกได้อะไรอย่างนี้นะคะ เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะ ทีนี้ก็มันจะมีคนให้คุณเลือกนี่แหละค่ะ ว่าต้องเลือกสักทีหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็ยังติดติดขัดขัดยังเลือกไม่ได้อยู่นะคะ ส่วนใครที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวนะคะ ก็จะถูกยื่นคำขาดจากตัวจริงของคุณนะคะ ซึ่งคุณก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ อะไรแบบนี้นะ เอ้า แล้วถ้าเป็นคนโสด คนโสดก็บอกไปแล้วนะว่ามีคนมาชอบคุณเยอะนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่โอเค เรื่องความรักจะมีปัญหา เอ้า อ่านเป็นเรื่องอื่นละกัน เอาเป็นเรื่องอื่นก็ต้องบอกว่าคุณสามารถไปนู่นมานี่นะคะ ไปเที่ยวสังสรรค์อะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเจอคนแบบว่า one night stand อะไรอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ คนเกิดวันจันทร์คะมาดูดวงรายวันกันค่ะ คนเกิดวันจันทร์คะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่ คุณคงจะเบื่องานนะไม่อยากทำงาน เพราะว่ามีคนเอาผลงานคุณไป เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยขโมยผลงานคุณไปเฉยเลยแบบนั้นก็ได้นะคะ ก็มันอาจจะยังจำใจต้องทำงานอยู่อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ก็ยังงงๆอยู่นะว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้มีปัญหาทางเรื่องการเงินเลยนะคะ แต่คุณน่าจะมีปัญหาตรงที่ว่าเฮ้ยคนมันเอาผลงานฉันไปฉันต้องเอาคืนอะไรแบบนี้สำหรับคนวันจันทร์นะคะ วันนั้นจะมีปัญหาเรื่องงานนะอ้ออย่าไปขัดแย้งกับคนที่เป็นเจ้านายเช่นกันนะคะ อยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะ เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารคะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ถ้าวันนั้นนะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่คุณได้พบปะสังสรรค์ได้พูดคุยนะ แล้วก็เป็นวันที่การงานคุณโดดเด่นนะคะ ได้รับการยอมรับนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณกลับรู้สึกว่า เหมือนอยากจะแยกตัวออกมา ไม่เป็นคนที่อยากจะเข้าไปสุงสิงกับใครอะไรแบบเนี้ย โอ้ยคนก็ชื่นชอบคุณแต่คุณแบบว่าแยกตัวออกมามันก็เลยดูขัดแย้งนะซึ่งการทำงานของคุณเนี่ยมันเหนื่อยจนแบบว่าคนยอมรับทำไมคุณถึงแบบว่าไม่ให้รางวัลกับตัวเองก็แปลกใจอยู่นะคะออกไปสังสรรค์เฮฮาหาความสุขให้ตัวเองได้แล้วนะคะให้รางวัลกับชีวิตนะ เพื่อนๆที่เกิดวันพุธคะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันพุธคะวันนี้นะคะ บุคลิกของคุณเองเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ นอกจากคุณจะเป็นคนพูดเก่งแล้วนะคะคุณยังเป็นคนพูดจริงทำจริงเด็ดขาดชัดเจนนะคะแล้วคุณสามารถ ทำแบบนั้นแหละสร้างเงินให้คุณได้นะทำอะไรสามารถแบบว่าหยิบเงินเป็นเงินหยิบทองก็ได้ทองอะไรแบบนี้นะคะแต่งานที่โดดเด่นสำหรับคุณเลยนะจะต้องเป็นงานที่ครีเอทีฟงานที่คุณเนี่ยใช้ใจคุณไปสัมผัสถึงใจคนอื่นคุณจะเป็นคนที่มีเซนส์และความรู้สึกเข้าอกเข้าใจคนอื่นดังนั้นงานครีเอทีฟงานที่ดีดูแลคนอื่นงานอาหารคุณยังรู้ใจคนกินเลยแบบนี้เลยนะคะเรียกว่าจะโดดเด่นพวกงานพวกนี้อย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสคะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสคะ ถ้าสมมติว่ามีคนจะมายืมเงินคุณนะคะ ต้องบอกไปเลยนะคะว่าถ้าคุณมีให้เท่าไหร่คุณให้เขาไปเลยนะคะให้แบบให้ไปเลยไม่ต้องให้ยืมนะคะเพราะเขาจะไม่มาคืนนะเรียกว่าคุณจะเจอคนชักดาบด้วยนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพบเจอคนที่ศักยภาพแบบมันต่ำมากอะไรเงี้ยคือเขาควรจะดีได้ดีกว่านี้อะไรแบบเนี้ยแล้วคุณพยายามจะฉุดคนคนนั้นขึ้นมาไงแต่คำพูดที่คุณช่วยฉุดเขามาเนี่ยมันเป็นคำพูดที่บาดใจคนฟังมากเลยอะไรแบบนี้นะคะคือเขาไม่สามารถรับฟังความปรารถนาดีของคุณได้นะคะดังนั้นเขาอาจจะต้องชิ่งจากคุณไปนะก็ทำใจไว้นิดนึงนะคะอย่าไปพูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่นดีกว่าค่ะเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์คะวันนี้นะคะ ถ้าคุณยังเป็นคนคิดเช่นเดิมทำเช่นเดิมวันนั้นคุณจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะคะแต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณต้องก้าวข้ามผ่าน safe zone คุณต้องกล้าออกมาเผชิญโลกเลยนะ แล้วก็ พอคุณกล้าเปลี่ยนแปลงนะคะ โลกมันเปิดกว้างให้คุณไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าเมื่อคุณเปลี่ยนแปลง และเมื่อคุณกล้าที่จะออกจาก safe zone นะคะคะ
คนเกิดวันเสาร์
มาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ คนเกิดวันเสาร์คะ จริงๆต้องบอกว่าวันนี้คุณจะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องผลของการกระทำนะคะ ก็ขอให้ยึดมั่นสิ่งที่คุณเชื่อเรื่องของการกระทำไว้นะคะ วันนี้จะเป็นวันที่คุณยังคงต้องทำงานหนักอยู่นะคะ คุณแบกงานแบกภาระอะไรไว้หลากหลายมาก ทำให้คุณไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณอยากทำได้นะคะแต่สิ่งที่คุณยึดมั่นในกฎของการกระทำนะคะ เดี๋ยวมันจะตอบกลับมาเองเมื่อผ่านวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้จับหลักให้ได้ก่อนยึดมั่นไว้นะคะ แล้วต่อสู้กับมันไปนะ เมื่อได้รับชมรับฟังกันหมดแล้ว ใครดวงดีเราดีใจด้วยนะคะ ใครดวงแย่นะคะ อย่าคิดอะไรมาก ขอให้ต่อสู้เรื่องนี้ด้วยทัศนคติที่ดีๆแล้วกันนะคะ มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับพี่บุ๊รออยู่ที่แอปดวง 360 นะคะ เป็นของบริษัท True นะ มีนักพยากรณ์หลากหลาย สามารถเข้าให้คำแนะนำเกี่ยวกับเบอร์มงคลที่ใช้ได้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ